Let's party time แต่ละอย่างแต่ละเรื่อง วันนี้ก็คือเปิดด้วยความคึกคักด้วยความว่าอะไร เพราะว่าวันนี้เราจะมาชาบูปาร์ตี้กับเพื่อนๆกันครับผม นี่ล่ะ party time เข้าใจเรื่องยัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาวนานะทุกคนนะให้โบจับได้งบเยอะ เพราะว่ามันอาจจะได้ว่าพองบเยอะมันก็จะเป็นเนื้อเป็นลายหินอ่อน แต่ถ้างบน้อยก็กินโต๊ะหินอ่อนนี่แหละ ไม่ต้องไปกินเนื้อหินอ่อนอะเพราะว่าทีมงานเดี๋ยวนี้เขาโหดเกิน เดี๋ยวนี้เขาว่าเป็นว่าแยกเลยหลักสิบหลักร้อยหลักพันเอาให้มันแยกชัด เอาให้ชัดเคลียร์ให้ชัด แต่ว่ามีกฎกติกาเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งทีมงานคนหนีกระซิบมาตรงหนีเพิ่มเติมคือหาสรรหากฎเพิ่มขึ้นเรื่อยๆให้มันยากขึ้นเรื่อยๆถ้าโบจับได้งบน้อยโบจะต้องเริ่มทุกขั้นตอนเองคือถ้าสมมุติว่าสามารถเลี้ยงหมูสุกรหรือว่า หรือว่าขุนวัวด้วยตัวเองก็คงต้องทำแล้วแต่ว่าอาจจะยากเกินแต่ว่าถ้าได้งบเยอะมันจะมีว่าเครื่องเนี้ยเต็มโต๊ะอย่างเงี้ยของเตรียมให้เราเทียมทีมงานเขาจะช่วยเราเตรียมให้เราเยอะมากมายแต่ว่าเราต้องทำให้มันยิ่งใหญ่อลังการเออเพราะฉะนั้นน่ะขอให้ได้งบเงินได้ไหมหิวข้าว พ่อหนุ่มช่วยส่งสายตา ว่าอันไหนมันว่าเอ เอ ไฟว์ เอ ไฟว์ ลายหินอ่อน marble <laughs> เชื่อใจนะ เชื่อใจนะหนึ่งสองสามเฮ้ย ว้าว เก่งมาก <laughs> ก็ว่าตอนนี้จะหยิบอีกใบมาทำอย่างเงี้ย กับงบสี่พันไปทำกันครับ น่ากินจังนี่เห็นไหมล่ะโอ้โหมันวาวซ่ามันอบอุ่นมันเต็มเปี่ยมมันแน่นอักมีทั้งว่าไข่แม่ไก่ที่ว่าคลอดมาสดๆตรงนี้หมูก็มาเนื้อจากใครคะจากเนื้อแท้ ไม่ใช่ว่าพี่ เออไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่ว่าเป็นโปรตีนเกษตรอันนี้ก็คือว่าใครชอบว่าเอ้ยเอาไปปิ้ง <laughs> น้ำลายหีเลย <laughs> เอาไปเอาไปกริลเอาไปอะไรปุ๊บจะใช้เนยมิลเมดก็ยอมได้อ๋อรักจัง <laughs> เอาจริงรู้สึกไม่อยากทำเลยเพราะว่าชอบที่ถ้วยมันเยอะแบบนี้ปกติเด็กๆชอบเล่นมาข้าวหม้อแกงเก็บปะพอเห็นมันอะไรแบบนี้มันสนุกดีเราจะมาทำสูตรแรกคือสูตรสุกี้โบราณโบราณก่อนเออเป็นสูตรเต้าหู้ยีเต้าหู้ใจเต้าหู้เอ๋ยเต้าหู้กรุบใครชอบสูตรนี้คอมเมนต์มาว่าหนึ่งเริ่มจากปั่นพริกกระเทียมอันเนี้ยเป็นสูตรที่ทีมงานเขาเตรียมมาให้แบบจำนวนหนึ่ง portion นะคะก็คือใครอยากเพิ่มอยากลดอะไรก็แล้วแต่อุ้ยปิดไงอ่ะ อ่าอ่า ว้าว ประมาณนี้เนาะนี่ <laughs> คือฉุนเวอร์คือใครอะสะดวกซอยซอยแบบซอยพริกซอยกระเทียมเองหรือว่าสะดวกเอาไปตำก็ได้หมดนะเธอต่อไปนะคะก็จะใส่เป็นไล่เลยแล้วกันเนาะอันนี้อะไรนี้ เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวขึ้นจมูกน้ำส้มสายชูค่ะ นี่ น้ำส้มสายชูแล้วก็อันนี้คือ น้ำมันงานี่อันนี้คือ ไม่รู้ว่ามันคือเกลือหรือน้ำตาลนะไม่แน่ใจน่าจะเป็นเกลืออันนี้คือน้ำตาล น้ำตาลใส่ไปเลยจ้ะ อุ้ยใส่ซอสพริกอันนี้ไม่ feel ซอสพริกนะเพิ่งรู้เหมือนกันนะสูตรเนี้ยใส่ซอสพริกด้วย นี่แต่ว่าถ้าสมมติเธอไปใช้ซอสพริกที่มันแบบ เจ้าดังพวกนี้ดีกว่าซอสซอสพริกแบรนด์ดังอ่ะมันจะรสชาติจัดจ้านมากแต่อันนี้ก็จะเป็นซอสพริกแบบไข่เจียวทั่วไปนะคะ อันนี้โอ้โห <laughs> น่าอูจะอ้วกคือจริงมากโบเป็นคนไม่ค่อยชอบทานเต้าหู้ยี้เท่าไหร่แต่ว่าแบบพอไปอยู่ในน้ำจิ้มผสมผสานอย่างอื่นแล้วว่าโอเค เฮ้ยต้องปั่นปะ
กระเทียมโทน แล้วแต่นะ ใครอยากกินแบบไหนก็นี่นะ
เออเราก็กันกันเองเนาะ
กระเทียมดอง
กันกันเองบ้านๆเนาะอันนี้ที่มาเขาชั่งตวงวัดมาให้แล้วนะทุกคนมาชิม
กระเทียมโทนดอง
นี่ชิมแบบเชฟเลย ว้าหวานจัง <laughs> โอ้โห หวานจังราดบิงซูนี่ได้เลยนะ <laughs> นี่ต่อเลยอ๋อใช่อันนี้คือจูดจูด <laughs> อันนี้คือจูดอันนี้คือสูตรน้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปน้ำจิ้มสูตรนี้ทั่วไปเลยนะคะคือใครที่แบบชอบกินคำว่าแค่คำว่าน้ำจิ้มสุกี้ safe ๆอะสูตรนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวรอบนี้โบปั่นกระเทียมดองลงไปด้วยดีกว่าเออลองนะก็พริกกระเทียมเหมือนเดิมจ้า แล้วก็ปิด ฉุนมากอ่ะ แล้วก็โบ๊ะโอเค ต่อไปนะคะก็จะใส่เป็นน้ำตาลโบลองใส่แบบไม่เยอะมากดูแล้วกันเนาะ โบลองใส่ประมาณนี้ก่อน นี่ซอสพริก อันนี้ซอสมะเขือเทศค่ะอุ้ยเพิ่งรู้นะเขาใส่ซอสมะเขือเทศด้วยเหรอ งงซีอิ๊วขาวค่ะใส่ไปเลยน้ำเปล่า ประมาณนี้แล้วกันชอบข้นๆหน่อย แล้วก็อันนี้น้ำส้มสายชู ปุ๊บ อันนี้ น้ำมันงา นะคะอุ๊ยอันนี้ดูเจ้มจนมาก น้ำจิ้มสุกี้นะคะแบบสูตรทั่วไป ใครไม่ชอบกินแบบเต้าหู้ยี้อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้คือถูกต้องแล้วตบท้ายความฟินด้วยนี่ค่ะ แม่งหมดเลยจบนี่เป็นไงล่ะ <laughs> ไม่ห่วงอยู่แล้วเพราะว่าประเทศเราอ่ะงาเยอะมีช้างไงข้ามไป <laughs> นี่พอมันใส่งามันมันคือมันถูกต้องเกินพอใส่งา ขอชิมนะอุ๊ยอันนี้คือสุดๆ texture ถูกต้อง เผ็ดกินพริกโดดลูกโดดเข้าไป อร่อยมากโคตรแซ่บอันนี้คนไทยคู่กับน้ำจิ้มหมูกระทะ เริ่มจากเหมือนเดิมนอกเหนือจากพริกกระเทียมจะมีเพิ่มเติมมาที่อันนี้ต้นไม้รากต้นอะไรนี่ถั่วงอกหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> โสมเกาหลีหรออันยองอาเซหรอแดจังกึมปะ นี่ก็จะออกมาอืมแต่พอมันมีแบบว่ารากผักชีมากลิ่นมันมาเลยนะคืออันเนี้ยเติมความแซ่บได้ตามชอบเลยนะอาจจะแซ่บกว่าสองอันแรกได้นะเพราะว่าความน้ำจิ้มหมูกระทะเนาะรสชาติมันต้องจัดจ้านเร้าใจน้ำเปล่าประมาณนี้ก่อนอันนี้น้ำตาลจ้ะ พริกซอสพริกนะคะอันนี้คือซอสมะเขือเทศ อันนี้อะไรน้ำ อะไรนะ ไม่ใช่ที่ กระเทียมดองถูกต้อง คิดตั้งนานคิดไม่ออก อันนี้คือน่าจะเป็น อุ้ย คือกลิ่นมันเริ่มเหียนแล้วอะมันต้องชิมพอชิมแล้วมันก็จะแหวะอ่ะอันนี้นะคะมะนาวนะคะแซ่บๆมะนาวถึงมีเม็ดลงไปด้วยอืมไทยมันต้องอย่างนี้แหละกลิ่นมะนาวมันต้องตีมันต้องแบบ มันต้องถึง ขอชิมก่อนนะ วาย อร่อยเกิน ต่อเล่นเฮ้ยอร่อยเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยไม่ใช่พูดเล่น อันนี้ก็คือ งาไปเลย อ๋อคือตัวซุกี้เนี้ยเขาจะมีความว่าซอสพริกซอสอะไรเขาจะจัดจ้านกว่าเขาจะใส่เยอะกว่าแต่อันเนี้ยมันจะพอเพิ่มมะนาวไปด้วยมันก็เลยเพิ่มกลิ่นความเป็นแบบว่าเออไทยแท้หมูกระทะขึ้นมานี่ทรงเขาก็จะเป็นหมูกระทะแล้วจ้า ใครชอบผักความจริงอ่ะมีฮัลโหลครับ ฮัลโหลใครเนี่ยถ่ายงานอยู่ เออโอเคจ้ะ อ่ะวางไปแล้ว ประมาณนี้แหละค่ะชิวๆเนาะกองนี้เขาจะทำอะไรเขาก็ทำอยู่นี้ใครจะโทรก็โทรเปิดเปิดเสียงปิดเสียงด้วยไอเราเนี่ยปิดนะเสียงเขาไม่ปิดเขาก็แบบว่าเออโทรมาได้หมดเลยจ้านี่ชิม หืม องเข้าเลย <laughs> ไทยแท้เลยทีนี้ต่อไป อันนี้มาเป็นแนวกวางตุ้งเป็นแนวว่าเออมีเต้าหู้ยีต่างๆอันนี้เป็นแนวว่าไทยผสมจีนนิดๆอันนี้เป็นไทยแท้ต่อไปเป็นความว่าเอ้ยญี่ปุ่นยี่ใจหน่อยต้นฉบับแบบชาบูชาบูหน่อย พอนสึอันเนี้ยง่ายเวอร์ไม่มีอะไรเยอะคือความเลิศอะของคนญี่ปุ่นอะเขาจะชอบกินอะไรกัน original เขาจะไม่ได้ปรุงแต่งเยอะจะปรุงแต่งก็จะปรุงแต่งจากพวกเพิ่มความหอมด้วยงาหรือว่าเพิ่มความอะไรต่างๆแต่ถ้าเป็นคนไทยก็ต้องใส่อะไรพริกกระเทียม กินโมโม่กินคาโกโนยะกินอากิโยชิพริกกระเทียมแต่ก็อยากกินของประเทศเขาใส่งาลงไป
เฮ้ยอันนั้นมันของงาเปล่า
ไม่ใช่อันนี้ซอสงา งานายใส่แค่นี้
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใส่หัวหอม
อร่อยอร่อยอร่อยไม่มันก็อร่อยดีไม่หรือว่าอย่างนี้เอางี้
อันนี้ใส่แค่นี้
เขาเล่นอยู่อย่างนี้อ่ะ ทำไมอ่ะไม่เป็นไรหรอกก็เป็น feel เต็งครับของงาเพิ่มครับ พี่ครับผมของงาเพิ่มครับใส่ในพอนสึใช่ปะพริกกระเทียม
พริกกระเทียม
ใส่ในไหนจ๊ะ
พริกกระเทียมอยู่ในงา
อ๋อ พริกกระเทียมอยู่ในงา
โอเค โอเคผิดหมดเลย
อันนี้
ผิดหมดแล้วผิดหมดแล้ว ใส่แม่งลงไปเลยครับอย่างนี้ง่ายจะตายก็แค่ว่าดองเนี่ยหุ้ยแต่มันก็น่ากิน ไอเราก็เอองงว่ะเฮ้ยแต่อันเนี้ยโบรู้สึกว่ามันมีความไปทางเกาหลีนะความจริงเกาหลีเขาจะมีเครื่องเคียงชนิดนี้อยู่คือเอาซีอิ๊วอะไปดองกับเนี่ยหัวหอมเนี่ยก็เป็นใส่งาเพิ่มความญี่ปุ่น mix and match เข้าไปก็แปลว่าฟิวชั่นอะไรว่า ผิดครับ <laughs> ใส่ผิดครับแล้วมือไวด้วยไปกันต่อ สุดท้ายแล้วจ้า ง่ายๆจ้ะอย่าไปผิดเยอะอะไรเยอะ โป๊ะหมดอ่ะนี่ความจริงอ่ะถ้าเป็นสูตร original อ่ะเขาไม่ใส่เลยเลยเนาะน้ำจิ้มงาแต่อันเนี้ยคนไทยอีกแล้ว คนไทยเท่ากับปรุง <laughs> เข้าใจยังคนใจคนไทยเท่ากับรสจัดคนไทยอ่ะไทยแลนด์อ่ะเข้าใจปะ แล้วก็เจอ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  ความจริงอ่ะทุกน้ำจิ้มเลยนะเพิ่มผักสีเขียวเข้าไปอ่ะน่ากินหมดเลยนะเนาะถ้ามีผักโรยทุกอันอ่ะจะน่ากินหมดเลยอันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ โบ๊ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ ว้าว เลิศ เผ็ดไปปลาย หอมเค็มหอมงานิดๆแล้วอันนี้ล่ะ <laughs> มาสิลูก อืมทำให้หอมงาขึ้นค่ะเอาดีๆ เสร็จแล้วน้ำจิ้มทั้งห้าอย่างของโบโมค่ะไปกินชาบูกัน ยินดีต้อนรับเพื่อนของโบค่ะ คือเอาจริงเพื่อนสำคัญนะ
ใช
เรื่องจะตั้งหม้อหรือจะตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งแบบว่าจะกินอะไรกับเพื่อนอ่ะมันจะมีเพื่อนประเภทที่กินอะไรก็ดูไม่อร่อยเข้าใจปะมันจะมีเพื่อนที่แบบเรากลายเป็นอาหารอร่อยดูไม่อร่อยไปเลยเพราะเราก็ไม่ได้อรรถรสไปด้วยแล้วมีเพื่อนที่ชวนคุยเกินจนไม่ได้กินอาหารเย็นก็มีหรือมีเพื่อนที่กินจนไม่สนใจใครก็มีซึ่งคิดว่าพี่ตีน่าจะเป็นประมาณนั้น
่ อ่ะ
<laughs> น่าจะเป็น feel ว่าเอ้ยกินไปเดี๋ยวเราก็พูดเมาไปไปเพราะว่าเรื่องเล่าเรื่องเมาเรื่องมอยก็จะให้เป็นหน้าที่ของพี่โยค่ะ
ครับผม
นักเล่าประจำช่องแต่ตอนนี้มันมีอะไรยุกยิกอยู่ข้างหลัง ไม่รู้ว่ามันจะมีการมาเสิร์ฟหม้อเสิร์ฟน้ำซุปอะไรไหนมาเสิร์ฟสิคะ โอ้ย <laughs> อุตส่าห์ส่งซีนให้ยังใหญ่ โอ้ยอ๋ออันนี้ไปงมมาจากนรกให้เลย <laughs> กระสะซองแดงอ่ะเข้าใจปะ
ใหญ่ไป
คำถามเลยนะ อะไรนะสุกกี่โมง หูดับมั้งใส่เข้าไปอ่ะเฮ้ยจะมาก็มา
อ่ะ
จะมาก็มาอะไรของเขาวะขอบคุณนะคะน้องก้อน อ่ะมาเสิร์ฟน้ำซุปให้หน่อยได้ไหมคะเอาไปซุปดำจากพี่จ้า
โอ้โหแล้วหันทางกูกันด้วย
ว้าว มา
แนะนำเนื้อหน่อยเลยครับส่วนไหนอะ
ไว้อันนี้คือหมูอะไรเอ่ยส่วนไหนเป็นหมูอะไรพันธุ์อะไรจากประเทศอะไรคะ
คือหมูเรียนไม่เรียนไม่จบครับ
ทำไมเอ่ย
หมูซ้ำชั้น
ทำเลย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 โอเคอันนี้อะไรเอ่ย
โอเคหมูเรียนไม่จบ
สันคอสไลด์
ใส่คอสไลด์นะแล้วในส่วนของเนื้อล่ะเนื้อล่ะเนื้อจากไหนอะไรว่า
เนื้อแท้
จากบางโตนี่เออเนื้อสันคอเหรอ
อันนี้มีน่องลายม
อ๋อมีน่องลีายน่องลายนี่โดนตีปะจ๊ะโทษทีร้องไห้อะไรอ่าซ้ำ
อ่าเสือร้องไห้
นี่
ชั้นไงซ้ำชั้นก็เลยโดนตีก็เลยสอนเอางี้พี่ตีเป็นคนเทน้ำจิ้มให้โบหน่อยมีห้าน้ำจิ้มที่โบทำพี่ตีชิมแล้วดูที่ว่าชอบน้ำจิ้มไหนที่โบทำมากที่สุดค่ะพี่ตีคือ
ช้อนแต่ช้อน
หมู
น้ำจิ้ม
ตะเกียบ
กระทะ
หมูกระทะเนาะ
น้ำจิ้มหมูกระทะ
เฮ้ยน่าจะ work เนาะมันกินแล้วมันไม่เลี่ยนมันจะหอมมะนาว
สูตรโบคือใส่ผักหรือใส่เนื้อก่อน
ใส่ผักก่อนค่ะใส่ผักก่อนเพราะว่าเพราะว่าอยากให้มันหวานด้วยอะไรด้วยเอาเราเอาเราเริ่มจากเนื้อกันไหมทุกคนกินเนื้อป่ะคะที่ตรงนี้
กินครับ
อ่ะกินเนื้อไหมคะทั้งคู่
เอา
เนื้ออันเอานั้นดีกว่าเออติดมันหน่อยและเลือกน้ำจิ้มที่ชอบกันมาคนละหนึ่งอ่ะพี่ตีเลือกเป็นหมูกระทะ
หมูกระทะ
พี่โยก
ชอบพอนสึครับ
โบเป็นซอสงาค่ะมาโทษน้ำหมูดูเล็กเนื้อดูเล็กไปเลยอ่ะเราสุกไหมนี่คำถามนี่ราคานี่ราคามา
อ่าได้แหละได้แหละ
อ่ะจิ้มน้ำจิ้มโชว์กล้องกันด้วยนะคะทุกคนอันนี้น้ำจิ้ม หมูกระทะน้ำจิ้มงาและน้ำจิ้มพอนสึหนึ่งสองจ้วงไปพร้อมกันค่ะชน
พอนสึ
เป็นไงคะ
อืม
ดีไหม
ขอข้าวเปล่าหน่อย
เขาแบบเขาเบาหนึ่งเขาเบาหนึ่งเป็นไงคะ
ย อ่ายามดึกนี้อีกยาวไกลอ่ะรู้สึกได้
ยาวๆอ่ะกินได้ยาวๆอ่ะขอเครื่องดื่มซ่า
ยาวแน่แน่
อืม
อ่า
ขอเครื่องดื่มซ่าเข้ามาได้เลยและอันนี้เป็นไงน้ำจิ้มเกี่ยมจิ้ม
ดีนะผมผมรู้สึกว่ามัน
ตัดเลี่ยนดีเนาะ
มันมันมีความเปรี้ยว
อืม
ทั้งมะนาว
หอมมะนาว
อืมเลยแบบดีอันนี้ผมก็กินง่าย
เรากินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกินได้เรื่อยๆเพราะมันตัดเลี่ยนเอออันเนี้ยเวลากินอาจจะต้องสลับกันอันอื่นหน่อยเพราะว่าอันเนี้ยมันจะมีความมันมีความงาเข้าใจเรื่องไหมเพราะว่าถ้ากินเยอะๆมันอาจจะเลี่ยนได้แต่อันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่อยากลองเพราะเป็น
กินได้
signature ของชาบูเลยนะอ่ะระหว่างนี้วันนี้พี่หยกมีเรื่องอะไรมาเล่าจ้ะ
ไหนๆก็มากินชาบูกันละแน่นอนมันก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับชาบูชาบูเนี่ยแหละอ่ามันก็คือเรื่องราวของอาหารที่เรียกว่าชาบูเนี่ยว่ามันเป็นที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ลองลองจุ้งไหม
จุ่น
ไอชาบูเนี่ยแน่นอนมันก็คือของญี่ปุ่นอ่ะเนาะ
อืม
แต่รู้เปล่าญี่ปุ่นเมื่อสมัยยุคเอโดะก็คือถอยหลังกลับไปหลายร้อยปีอ่ะ
อืมเอโดะคือนานมาก
ใช่คือญี่ปุ่นไม่กินวัวไม่กินหมู ไม่กินสัตว์ใหญ่
ไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่แต่พวกไก่อะไรเขากินใช่ไหมคะ
ใช่ กินไก่กินนก
กินสัตว์เล็กๆอืม
ใช่ คือมันก็ไม่ใช่ว่า แบบเขาเขาจะอีหรือจะอะไรนะมันเป็นเอาจริงมันคือนโยบายของรัฐแฝงเข้ามาในบอกให้ประชาชนนะ
คือเขาเรียกว่ายังไม่นิยมกินกันนะตอนนั้นใช่ไหมเขาไม่ให้กินเลย
ไม่ให้กิน ไม่ให้กินเลยคือมันเป็นเรื่องของการเก็บภาษีของญี่ปุ่นนั่นแหละในยุคนู้นอ่ะ อ่าชาวนาอ่าชาวบ้านแน่นอนก็คือชาวนาชาวไร่เนาะเขาต้องจ่ายภาษีให้รัฐอ่ะเป็นข้าว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสัตว์ใหญ่พวกเนี้ยไม่ว่าจะม้าอ่ะญี่ปุ่นปัจจุบันอ่ะจะเห็นญี่ปุ่นกินม้ากันใช่ไหมม้าเอยวัวเอยหมูเอยอ่ะ
อืม
อ่ารัฐบาลอ่ะมองว่านี่คือแรงงานไม่ให้ชาวบ้านกินเพื่อจะเก็บไว้ใช้แรงงานทำทำเกษตร
อ๋อคือเขามองว่าสัตว์พวกเนี้ยเป็นสัตว์ที่เอาไว้ใช้แรงงานทำงานไม่ใช่ว่าสัตว์เอาไว้เพื่อกินอย่างนี้เพราะว่าถ้ากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่มีคนทำแรงงานอย่างนี
ใช่ ใช่คือ ไม่มีคนทำแรงงานแล้วแบบชาวนาต้องเอาภาษีที่เป็นข้าวเอาข้าวเนี่ยที่เป็นภาษีเนี่ยมาให้รัฐบาลถ้าแบบกินวัวหมดกินหมูหมดกินม้าหมดเนี่ยเอา
้เออ อืม อืม จบกัน
ข้าว ภาษีที่เป็นข้าวที่จะเข้าคลัง
เออ
ของวังเนี่ย มันก็จะไม่มีไง
อืม
รัฐบาลเลยแบบเฮ้ยเลยเอาเพื่อพูดง่ายๆก็คือมันก็เหมือนการกดขี่ประชาชนนิดนึงในยุคนั้นมองเป็นซะว่าในยุคนั้นก็แบบ
อืมกินผมเข้าไปด้วย
กิน
จอกอ่ะ
<laughs> กินแค่เป็ดแค่ไก่แค่นกก็พอแล้ว
อืม
อืม แต่คราวเนี้ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าประชาชนจะก้มหน้าก้มตาเชื่อฟังอย่างนี้ไปนะ คนคนญี่ปุ่น
แอบแอบก็มีไหมอืม
แอบ แอบแน่นอนแบบเปลี่ยนชื่อหลอกรัฐบาล
อืม
อ่าอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยกินเนื้อโบตันกินเนื้อซากุระ
ฮะคือยังไงอ่ะ
อ่ะ
คือกินเนื้อวัวเนื้อหมูเนี่ยแหละแต่ว่า
หมูเนื้ออ่ะหรือว่าเนื้อเนื้อเนื้อปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือหลีกไปกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่แต่ความจริงมันคือเนื้ออันเนี้ยแหละ
แต่จริงๆแล้วแต่ เนื้อหมูป่าเอย
เอ
อ่าเรียกเนื้อเรียกอ่าเนื้อสัตว์ใหญ่พวกนี้บางตัวก็เรียกเป็นเออกินเนื้อซากุระ
อ อื
หลอกรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยอ่าคนญี่ปุ่นก็แอบแอบกินกันมาแอบแอบกินเนื้อแอบกินอะไรเงี้ยแต่คือพูดง่ายๆคือรัฐบาลไม่ให้กินจนมา
ม
ปีหนึ่งพันแปดร้อยนี่คือแบบข้ามมาหลายหลายร้อยหลายหลายร้อยปีเลยนะคือรัฐบาลญี่ปุ่นสั่งห้ามกินมาหลายร้อยปีเลยแต่พอมายุคประมาณพันแปดร้อยอ่ะใกล้แบบยุคสงครามอะไรอย่างเงี้ยคือทางตะวันตกเริ่มเดินทางเข้ามาที่ญี่ปุ่นทหารยุโรปทหารอเมริกาอะไรพวกเนี้ยเขาก็กินเนื้อกันไงกินเนื้อกันแล้วก็แบบ
เนี่ยเป็นทหารกินเนื้ออยู่
ใช่เพราะฉะนั้น
เพราะเขาต้องการแรง
ใช่คนญี่ปุ่นก็เลยแบบอ่ะต้องต้องทำเนื้อเสิร์ฟให้กับทหารแล้วตัวเองก็เลยแบบก็ก็กินไปด้วยเลยสิ
การอืม อืม
อ่าแล้วแล้วประมาณว่าทางกษัตริย์ยุคใหม่ยุคนั้นน่ะเขาก็แบบ ไม่ต้องไปหวงกินเนื้อกันละแล้วก็มากินเนื้อกันเลยดีกว่าเพราะยังไงเราก็เริ่มปศุสัตว์ละ
อืม อืม
อ่าเมื่ออย่างที่บอกคือยุคแรกเลิกตอนนู้นเอโดะมันการเกษตร
อืม
แต่พอมันผ่านมาหลายร้อยหลายร้อยปีเนี่ยมันก็โอเคมีการทำเพาะเลี้ยงเป็นปศุสัตว์เพื่อเสิร์ฟทหารไหนๆก็เสิร์ฟทหารแล้วก็เสิร์ฟกันเองกันทำกินกันเลยละกันแล้วคราวเนี้ยไอ้คำว่าชาบูชาบูอ่ะ
อืม
รู้ไหมมันมาจากอะไร
อะไรจ๊ะ
มันเป็นเสียงน้ำเดือด ถ้าภาษาไทยอ่ะพุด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 ใช่ไหมคนไทยจะเรียกไทยแบบพุดพุด
เออเออไทยมันจะปูดปูดปูด
ไอญี่ปุ่นอ่ะจะจะปุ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 
อ๋อจะเป็นชบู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 ชาบูชาบู
ชาบูชาบูไปเลย
อ๋อ
ใช่
มาจากเสียงน้ำเดือด
ใช่อัน
แต่ว่าถ้ามันเกิดที่เมืองไทยมันก็จะเป็นปุดปุดปุด
อ่าปดปดเฮ้ย เอ่อ
แกไปกินวันนี้กินปุดปุดกันบ้าเอ้ยมันก็เก๋ไปอีกแบบมันดูคิ้วอ่ะ
ประมาณนี้ครับกินแล้วนะไม่โมแล้ว
อืม โอเคอันนี้ก็คือเท่ากับว่านี่คือที่มาที่ไปของคำว่าชาบูชาบูของญี่ปุ่นนั่นเองจ้า
ชาบู
อุ้ยเริ่มมาตั้งแต่เอโดะเลยนะ
ใช่
ยอดเลยอ่ะเนี่ยคือแบบไม่ต้องรอเอโดะละ
เขาบอกว่ามี
ตอนนี้โซะเลย
อ๋อ
ร้านแรกของที่ญี่ปุ่น
คือ ร้านแรกที่ทำให้
ออริจิเลยเหรอหนึ่งเลยเหรอ
ทำให้ชาบูอ่ะเป็นที่แบบแพร่หลายทำให้โด่งดังอ่ะมันชื่อร้านซูเอะฮิโร่
จนทุกวันนี้ยังมีไหมคะ
ทุกวันนี้น่าจะมีนะยังมีอยู่อยู่อ่า
หรอ หรอวิเดี๋ยวไว้ไปโอซาก้าต้องไปตามหาร้านนี้ชื่อร้านว่า
ซูเอะฮิโร่
ซูเอะฮิโร่อันนี้ไม่ได้อะไรร้อนซูเอะร้อนร้อนเดี๋ยวนี้ซูเอะฮิโร่นะคะใครที่อยากกำลังจะไปเที่ยวเนาะหรือใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตได้เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่รอช้าแล้วทุกคนค่ะตอนนี้ขออนุญาตไป enjoy ก่อนแต่ว่าใครติดใจคลิปนี้ชอบว่าแบบอุ๊ยอยากให้เห็นความปาร์ตี้ความปาใจชอบเห็นตากล้องชอบเห็นอะไรมาช่วยกันกินตรงนี้อีกนะคะคอมเมนต์มาได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง mealmatehouse นะจ๊ะ ยามดึกคึกคักวันนี้คึกจริง เพราะเดี๋ยวมากินกันเป็นวงใหญ่เลยหม้อใหญ่ขนาดนี้กินคนเดียวไม่ไหวแน่เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาหน้าจุ่มเลยเอาหน้าจุ่มเลย หิวเกิน